ชื่นใจใช้ใช้คำคำนี้คำแรกเลยที่สำคัญกว่านั้นคือมันได้ความสุขทางใจใช่ไหมครับอายตนะทั้งหกเมื่อกี้ของโกเนี่ยมันถูกเปิดออกหมดเลย
กิจกรรมนี้มันเกิดขึ้นมาจากแนวคิดนะคะที่เรามองว่าอยากเปิดพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะให้เป็นพื้นที่ของทุกคน และสร้างประสบการณ์ใหม่ในการชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ มันเลยมาถึงกิจกรรมที่มีชื่อว่า Music and Night at the Museum ค่ะ หลักๆก็จะมี สอง เรื่องเลยก็คือดนตรี แล้วก็งานตอนกลางคืนค่ะ เรามองว่าดนตรีเนี่ยมันเข้าถึงกับทุกคน และมันสามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างคนกับพิพิธภัณฑ์ได้ มันจะทำให้คนเข้าถึงพิพิธภัณฑ์ได้ง่ายขึ้น ในขณะที่คำว่า Night นะคะหรือว่าตอนกลางคืนหรือ Night Museum เนี่ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมันจะทำให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกคน
บริษัท chevron นะครับก็มีความยินดีที่ได้ร่วมสนับสนุนนะครับในกิจกรรมวันนี้กับทางพิพิธภัณฑ์จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยในจังหวัดสงขลารวมทั้งภาคีเองนะครับในจังหวัดสงขลา
เราเห็นมุมมองพิพิธภัณฑ์สงขลาในกลางวันเนี่ยเดินผ่านมาก็ตัวอาคารสวย แล้วก็เข้ามาดูข้างในก็ก็มีความสุขกับความรู้ที่ได้รับนะครับแต่พอมาในภาคกลางคืนเนี่ยมันอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับมันเห็นว่าพื้นที่รอบๆเมื่อจัดแสง นะครับหรือแม้แต่ตัวอาคารการเข้าไปดูด้านในการที่มีการแสดงนำผู้ชมเข้าไปดูทีละ part ทีละ part เนี่ยก็ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นลำดับขั้นที่แปลกดีแล้วก็ใช้วัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นตัวนำเข้าไปเพราะฉะนั้นผู้ชมที่มาจาก หลากหลายของประเทศหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นมโนรามโนรานะครับหรือว่าชุดค้างคาวเนี่ย คือซาวมันไล่ตั้งแต่ความเป็นไทยนะครับความเป็นท้องถิ่นแล้วเข้าสู่ความเป็นราก ของดีไซน์แบบจีนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ชอบเรื่องของอาหาร นะฮะเรื่องของเครื่องดื่มเรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องของผ้าอะไรแบบนี้คือมัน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 ร้อยเรียงเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็รู้สึกกลมกล่อมแล้วก็ไม่ยาวมาก
สำหรับกิจกรรม Museum Tour นะคะ เป็นกิจกรรมสำคัญที่เป็นส่งเสริมมิติใหม่ของของการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์เลยค่ะ เพราะว่าโจทย์ก็คือว่าเราทำยังไงให้พิพิธภัณฑ์มีชีวิต และทำยังไงให้พิพิธภัณฑ์เป็นมิตรกับทุกคนทำให้ทุกคนรู้จักพิพิธภัณฑ์มากขึ้น เพื่อให้ เรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์สงขลาเองหรือว่าเรื่องของเสน่ห์สงขลาต่างๆในมุมต่างๆจับต้องง่ายขึ้นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ที่ย่อยมาแล้วทำให้คนได้เข้ามาแล้วอินแล้วก็สัมผัสกับ ประวัติศาสตร์สงขลาผ่านรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็ทำให้คนเข้าใจแล้วก็รู้จักสงขลามากขึ้นค่ะในมุมมองทางประวัติศาสตร์ค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมในปีที่ สอง ภายใต้ความร่วมมือระหว่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา บริษัท chevron ประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และก็หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาสงขลาค่ะ เป้าหมายของเราก็คือต้องการให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีความสำคัญมากขึ้นในสายตาของทุกคน และที่สำคัญคือเราต้องการให้พิพิธภัณฑ์มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตค่ะ
ก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับว่าจัดได้อย่างน่ารักและพอดีกับเวลา คำว่ารูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันได้ครบเลย เนื้อหาสาระของสงขลาซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันด้วยด้วยหลากหลายบริบทเนี่ย มาถูกสรุปภายในไม่กี่นาที และทำให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้ถึง สุนทรียศาสตร์ ทุกแขนง ที่รวมตัวอยู่ในพิพิธภัณฑ์สงขลาในวันนี้ครับ
สำหรับงาน Music and Night at Museum นะคะ ถือว่าเป็นวันพิเศษกิจกรรมพิเศษเลยค่ะ ที่ทางพิพิธภัณฑ์นะคะ เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวสงขลาทุกท่านนะคะ มาชมพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนค่ะ อยากจะบอกเลยว่าเสน่ห์ในยามค่ำคืน กับเสน่ห์ในตอนกลางวันนั้นแตกต่างแล้วก็มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ ในยามค่ำคืนนี้นะคะ เราจะได้มาชมแสงแสงไฟของพิพิธภัณฑ์ หรือว่าชมห้องจัดแสดงต่างๆ ในตอนกลางคืน แถมยังมีดนตรีบรรเลงเคล้าคลอไปด้วยค่ะทำให้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัส
ก็หวังว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับจะทำให้พิพิธภัณฑ์สงขลาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะได้มาชม และก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของจังหวัดสงขลาและ chevron ก็ยินดีสนับสนุนโครงการดีๆเหล่านี้อีกต่อไปครับ